มีรอยรั่วตรงไหนหรือเปล่า ต้องเนียบที่สุดก่อนจะถึงมือลูกค้า ช้าๆไม่เป็นไร ได้พร้าสองเล่มงาม
ไอ้ถ้วยมัวแต่ประดิษฐ์ประดอยอยู่นั่นแหละ ของต้องเยอะยังไม่ใส่กล่อง จะทันส่งเย็นนี้ได้ไง
ช้าๆได้พร้าสองเล่มงาม อ้างสำนวนไทยในทางผิดธุรกิจเสียหาย สถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติ อยากให้คนไทยคิดไกลกว่าเคย